ผม บายบาย บายบาย ผมก็อีกประมาณสัก 3 นาที ครับผม ครับผม อยู่อีกสักประมาณ 3-4 นาที เอา 30 นาทีนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผมจะยังอยู่อีกประมาณสัก 3 นาที 4 นาที ให้มันครบ 30 นาที พี่เลไลก็ไปอยู่กับครอบครัวนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจทุกข้อความนะครับ ทุกการกดไลค์ กดเลิฟนะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับผม ขอบคุณ ผมใจชื้นนิดนึงเนาะ พี่สนธยาว่า ถ้าเราขอพินยังบ่ได้ <laughs> ครับ ผมใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะครับ ได้ยินพี่สนธยาพาเลาะเพิ่นว่า ถ้าเฮาขอพินสามครั้งแล้วยังบ่ได้พินมา เราสามารถยืนยันบัตรประชาชนได้เพิ่นว่า ผมใจชื้นขึ้นมานิดนึง ทีแรกใจหายเด้ เพราะว่าส่งไปเทื่อแรก เทื่อสอง เทื่อสองยังบ่มาอยู่นะครับ ผมก็กลัวช่องผมมันจะหายไปนะครับ เพราะว่าเสียดายนะครับ เพราะว่าการ Subscribe การกดไลค์ กดแชร์ของผมเยอะอยู่นะครับ ยอดเหรียญก็ขึ้นอยู่นะครับ เสียดายนะครับ เพราะว่ามันก็ใกล้สิได้เบิก <laughs> ใกล้สิได้เบิกแน่นั่นเนี่ยนะครับ ยอดเหรียญก็ขึ้นมาพอสมควรอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูโฆษณา ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปดูวิดีโอนะ ถึงยอดจะไม่มากนะวิดีโอของผม แต่ก็ทำไป ทำด้วยใจรักนะครับ ทำไปทุกอย่างนะครับ ตั้งใจทำนะครับ ทำออกมาด้วยใจนะครับ อาจจะผิดพลาดแหน่นิดนึง การตัดต่ออาจจะบ่เต็มที่นะ บ่เป็น เพราะเราใช้แต่โทรศัพท์เนาะ เราบ่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเรามีคอมพิวเตอร์ เราอาจสิตัดต่อได้ดี ได้เก่งกว่านี้เนาะ แต่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ น้องใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ อีกประมาณสัก 1 นาทีนะครับ พี่เลไล ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ ใจชื้นนิดนึงนะครับ ใจชื้นที่ว่าเราสามารถยืนยันบัตรประชาชนได้ ถ้าพินบ่มานะครับ แต่ครั้งที่ 3 อาจจะขอไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าขอเป็นภาษาไทยแล้วมาบ่ฮอดนะครับ เพิ่นให้ปักตะกร้าไว้อยู่ ปักสินค้า ยังเฮ็ดบ่เป็น พี่เลไลเอ้ย ยังทำ ปักสินค้าไว้ ยังบ่เป็นนะครับ ยังเรียนรู้อีกหลายเนาะ ในหม่องอันช็อตสั้นคือกันนะครับ เพิ่นให้ปักพวกสินค้า แปะสินค้าได้นะครับ แต่ก็ยังเฮ็ดบ่เป็นเนาะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับอยู่ ครับผมอีก1นาทีนะครับพี่เรไรครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมาอยู่จนจบเลยนะครับ อีก1นาทีนะครับผมจะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมไลฟ์สดกะไลฟ์บ่ได้เก็บเวลานะครับไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นนะครับ ไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกๆท่านมีธุระก็ไปเลยครับพี่เรไรไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องห่วงน้องนะครับ พูดคุยกับเพื่อนๆไปสักประมาณ1นาทีบ๊ายบายครับพี่สนธยาขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณกำลังใจดีข้อความนะครับ ข้อความดีๆนะครับ ทั้ง ข้อความทั้งสติกเกอร์นะครับทุกๆอย่างนะครับ เป็นกำลังใจบ๊ายบายละไปแล้วพี่น้องไปแล้วขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย สวัสดีครับพี่โยก พี่โยกแฮปปี้แชร์นะครับผมกำลังสิลงไลฟ์เด้อครับเด้อขอบคุณมากๆนะครับเข้ามากการทักทายนะครับขอบคุณพี่หยกมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายแล้วครับ31นาทีแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณสติกเกอร์นะครับ
แมวเจ้าบันเฮ็ดตู้เย็นตู้ซ้ายตู้เย็นมันเฮ็ดนี่นะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบายอ๋อขอบคุณ สวัสดีครับยายทุ่มนอนหนาวเข้ามาผมกำลังสิลงไหลยายทุ่มขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีนะครับเรียบเจ็ดนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเบาขึ้นสิลงไหลนะครับบ๊ายบายนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ